Ay. Ay. Tell her no stress, no biggie. Baby, I'm just too jiggy. Better know I brought that with me. Case they get too iffy. Baby, don't stress, don't sweat it. Put it all on my baby. Know how I'm coming. And ain't
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว BoxZa Racing มาพบกับเตอร์ BoxZa นะฮะสำหรับตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของ Speed Story นะสำหรับวันนี้เนี่ยพามาบุกนี่เลยครับ สำนัก Mozy นะ วันนี้เราจะพาไปดู Civic อี จี หนึ่งคันนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะ อันว่าจะเป็นยังไง อย่ารอช้าครับ ไปชมเลยดีกว่า
Case they get too iffy. Baby, don't stress, don't sweat it. Put it all on my baby. Know how I'm coming. And they know what we headed. Run around through that left.
เอาละฮะ เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วคุณมอสนะครับ
ครับ
เข้ามาในสำนัก Mozy นะฮะ ก็มาเจอเจ้าสำนักมันก่อนนะครับ คุณมอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเป็นทางการนะครับ
ครับพี่
สำหรับ อี จี สามประตูของคุณเนี่ย
ครับ
ทางด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าแฟนๆชาว
ครับผม
BoxZa Racing เรียกร้องมาก
โอ้โห ขอบคุณมากครับ
อยากจะมาเห็น อยากจะมาเจอ อยากจะมาสัมผัสนะครับมารู้
ได้เลย
detail แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่เราไปเจอที่ไหนนะ I am Bangkok
ใช่ครับ I am Bangkok
นะ ก็เรียกว่าสะดุดสุดตามากสำหรับคันนี้
ใช่ครับวันนั้นเปิดตัวครั้งแรกที่นั่นใช่ใช่ครับ
ครั้งแรกใช่ไหม
ไปงานแรกเลย
แล้วก็เห็นว่ามีรางวัลติดไม้ติดมือกันมาด้วย
อ่าที่ได้จะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ครับ
เอาเอ็กไฟใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่
ก็นะทั้งสองคันเลยผมเรียกว่าเด่นมากๆนะครับสำหรับสำหรับ Mozy นะสองคัน
ครับ
ทีนี้คุณมอสเล่า detail ของคันนี้หน่อย
ได้เลยครับ
ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงโปรเจกต์นี้สำหรับอีจี
อือฮึ เอ่อคันนี้เริ่มต้นก็เริ่มต้นจากรถแหล้วเนาะเพราะว่าถามว่าถ้าถ้าเป็นรถคนเล่นเยอะที่สุด
อ่า
ราคาจับต้องได้ ก็คงไม่พ้น อี จี สามประตู
นะขวัญใจวัยรุ่น
แล้วก็ใช่ใช่ใช่ครับใช่คือคือทั้งโลกอะทั้งโลกถ้า
รถซิ่งมหาชน อืม
Honda Civic ก็คือ เอฟ ซี เขาเยอะ
อืม
เราเราทำธุรกิจเราก็มองตรงนี้เป็นหลักอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราจะทำสักคันหนึ่งอะอะไรที่มันจะเป็นกระแสได้มากที่สุดให้กับแบรนด์เราอะไรเงี้ยผมก็เลือกคันนี้ ส่วนการออกแบบดีไซน์เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคันแรกที่ Mozy อ่ะออกแบบดีไซน์เกือบจะทั้งหมดที่บอกว่าเกือบเพราะว่าจะมีกันชนหน้าในช่วงในช่วงของช่องลมที่อันนี้ผมได้มาจากดีไซเนอร์ต่างประเทศ ก็คือผมเห็นแล้วผมชอบผมก็เอามาสานต่อที่เหลือทั้งหมดให้มันออกมาเป็นคัน คือต้อง
ดีไซเนอร์ต่างประเทศโทษทีครับดีไซเนอร์ต่างประเทศนี่คือคุณติดตามเขาในโซเชียลอยู่แล้วปะ
เอ่อส่วนใหญ่เวลาคือคือด้วยความที่ Mozy เป็นเป็นทำมาจาก ทรี ดี เนาะก็คือมีการใช้ขบวนการ
ครับ
ทรี ดี ในการสร้างชุด part อะไรพวกเนี้ยมันจะมีวงมันก็เป็นเหมือนวงการรถอะพี่อ่ามันก็จะมีวงการ
อ่าอ่า
ทรี ดี ที่อยู่ในโซเชียลในยุคช่วง สองสาม ปีที่แล้ว
ครับ
ผมก็จะรู้จักกันก็เป็นกลุ่มประมาณนี้แหละที่แบบใครทำ
อืม
render ออกมาสวยอะไรอย่างนี้แล้วมีเป็น mass ขึ้นมาแบบดังขึ้นมาอะไรก็จะรู้จักกันครับก็แล้วผมก็เลยไปเจอของของอันนี้มาก็เอามาสานต่อ
อืม
ต้องบอกว่า Mozy อ่ะมันแบ่งออกเป็นหลายแบบพี่หลาย part หมายถึงว่าผมจะมี เริ่มมาจาก custom ก่อน custom จากลูกค้าเวลาลูกค้าเอารถมาแล้วก็อาจจะแบบชอบสไตล์
ครับ
Liberty Walk Pandem อะไรเงี้ยเราก็ทำตามใจลูกค้าไป อันนั้นอันนั้นก็คือ part หนึ่ง
อืม
แล้วก็ต่อมาผมเริ่มออกแบบไองานพวกเนี้ยไม่ทันแล้วเพราะลูกค้าออเดอร์มาเยอะเราก็เริ่มไม่ทัน ผมก็เลยไปได้ไอเดียในเรื่องของการ collab บ้างอะไรบ้างที่เป็น เอ็ม เอฟ ไฟว์ อ่าทีนี้มันก็ยังจะขาด
อืม
Mozy Design อยู่ ก็เลยมาเป็นเจ้าคันนี้
อ่า อ่าก็คือเป็นเจ้าคนนี้
อ่าครับ ใช่ครับ ส่วนสไตล์เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ
อืม
modern fiber อะไรอย่างเงี้ยล้ำๆหน่อย
ครับ
เพราะว่าผมผมผมคิดว่าผมชอบแนวนี้แหละเอารถเก่ามาทำให้มันดูใหม่ขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ว่าหลักๆเลยคือต้อง wide body เพราะเราชอบแบบนี้ เราชอบชอบรถ wide body อ้วน
คือว่าแต่ก็ลงตัวมากๆนะ
ๆใช่ใช่ครับ
สวยสวยนะครับ อ่ะทีนี้มาชมมันที่ detail ของรถบ้าง
อ่าในส่วน
อ่ะเริ่มที่ด้านหน้าเลยครับ
ในส่วนของ detail ก็ผมโอ้โหผมรวมเยอะพี่ผมเอามารวมเยอะ
อ่ะ
<laughs> อย่างอย่างอย่างถ้าเห็นจากมุมมองเนี้ยพวกช่องลมอะไรพวกเนี้ย
อ่ะ ครับ
ก็จะนึกถึง feel ประมาณเอ่อ Porsche ตัว จี ที อาร์ เอส อะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยถ้าเนี้ยเลย
อ่า
reference มาจาก Cayman
อ
อ่าไอืตัว
ม
จี ที ผมไม่แน่ใจมันรุ่นอะไรนะ จี ที โฟร์ หรือ G
ไอ จี ที โฟร์
อ่าใช่ที่มันที่มันจะเป็น
จี ที โฟร์ อาร์ เอสใช่ที่มันเป็นตัว
มีช่องลมประมาณนี้
lightweight ของเขา
อ่าใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็สีนี้ด้วยที่ผมชอบอ่ะแบบเปิดตัวมาคันนั้นโอ้โหเห็นแบบมันต้องเอาสักอย่างในคันนั้นมาใส่
อ่า อ่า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 
ประมาณนั้นครับพี่ ในแล้วก็ในส่วนของ Fender เนี่ยถ้าถ้าเป็นรถ wide body จริงๆก็ที่ฮิตฮิตกันก็จะเป็นโป่งเย็บใช่ไหมแต่ผมมาอยากให้มัน
ครับ
clean clean ก็อันนี้ก็คือเราทำทั้งแก้มยกออกเลย
อืม
แล้วผมก็มาออกแบบไอ้ตรงช่องลมตรงนี้
อืม
reference ก็มาจาก Benz จี ที อะไรอย่างเงี้ยพี่ที่มันจะเป็นช่องลึกๆแบบนี้ยาวๆ
อืมอืม
แต่เวลาไอ้ส่วนเรื่องดีไซน์ผมออกแบบอะผมจะออกแบบให้มันซับซ้อนดูแบบติดต่อเนื่องกันเวลาคนมาขอซื้อ part อะไรเงี้ยมันจะไม่สามารถแยกชิ้นได้ คือมันจะกลายเป็นว่าต้องไป
อืม
complete kit เลย
อ่า โอ้นี่นะดีไซน์คิดมาแล้ว
ใช่ใช่ครับ
คิดมาแล้ว คิดมาแล้ว
คือคือทุกส่วนเนี่ยแทบจะเชื่อมต่อกันหมด
อ่า
ถ้าขาดอะไรไปมันจะใส่ไม่ได้
เออ อ่าอ่า
ประมาณนั้นครับ
ก็คือลูกค้าต้องสั่ง complete แหละจะได้แบบ full set ได้สวย
ใช่ใช่ครับใช่
อ่า อ่า
ส่วนโป่งหลังก็เรียบๆครับ
นะอืม
ไม่มีอะไรก็ดึงออกมาส่วนเส้นด้านข้างเนี่ยถ้ามองจากมุมมอง side view ก็จะได้ feel Pandem นิดๆอะไรเงี้ยเพราะเส้นตัดเฉียง
ครับ อืม
อ่าแต่ว่าเราก็จะเน้นให้มันเป็นอ้วนๆกลมๆมนๆเหมือน body เดิมไม่ได้มีสันมีอะไร
อืม แต่ที่ผมสังเกตดูคือมันกลืนไปกับรถเลยนะ อีจีปกติว่า
ใช่ครับใช่
อี จี มันเป็นรถที่ค่อนข้างผอม
ใช่ครับ
นะ แต่ว่ามาเติมแต่มันก็ดูรู้สึกไม่ไม่ไม่ขัดหูขัดตา
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
นะเรียกว่าดีไซน์ออกมา อืม
หลักการการออกแบบของผมก็คือ
ลงตัว
เราก็จะพยายามไม่ให้มันฝืนเส้น body รถเดิมมากอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ครับ
ให้มันให้มันแบบดูแล้ว เออ ยังดูความมีมีความเป็น อี จี อยู่อะไรอย่างนี้
อืมอืม
ครับผม
นะ แล้วที่เห็นกระจกข้างสวยมากเลย
อ่ากระจกข้างนี้กระจกข้างนี้เป็นของรุ่นน้องครับแบรนด์ เอส เอ็น ครับไอเรื่องลายฟอสเนี่ยอันนี้ผมเอามาทำเอง เพราะว่า part รอบคันของของผมเนี่ยมันเป็นลายฟอสอยู่แล้ว
อืม
เป็นงาน pure carbon ส่วนตัวนี้เราได้มาเราก็เลยเอามาหุ้มให้มันเข้าธีมกัน
อืม ครับ
ครับผมทีนี้เออผมเดี๋ยวผมขอวนไปข้างหลังก่อนดีกว่า
ได้
เพราะว่าพอเราไล่ part มาถึงโป่งหลังแล้วใช่ปะทีนี้มันก็จะมาถึงช่วงกันชนท้าย
อ่า
แน่นอนว่าเรามีเรื่องของพวกช่องลมนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ให้มันดูแบบถ้าถ้าถ้าจำภาพถ้าใครเคยเห็น เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ มันก็จะ feel feel นั้นก็คือแนวแบบล้ำๆไฟเบอร์มีรูระบายอากาศข้างหลัง
ครับ
อ่าซึ่งทีนี้พอ มันมาอย่างนี้ปุ๊บผมว่ามันก็ยังแบบมันยังแบบว่า
ขัดหูขัดตาเหรอหรือว่าไง
เป็นเออไม่ไม่ไม่ใช่ขัดหูขัดตาพี่มันมันยังเขาเรียกว่าไงนะ คนน่าจะยังไม่ได้แบบทึ่งทึ่งใช่ไหมเอาเอาเอาคำว่าอะไรดีว้าวว้าวเออเอาคำว่าว้าวอะคนยังไม่ว้าวขนาดนั้น
อ่าอ่า ว้าวอ่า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 
ผมก็เลยคิดว่าเอาไงกับท้ายดีวะให้แม่งแบบเห็นแล้วแม่งแบบเฮ้ย
อืม
Mozy อ่ะเออผมเลยไปมองไอ้ไฟท้ายยาวของ
อืม
อี เอฟ
อืม
อี เอฟ ไนน์ อะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่า
ผมก็เลยยกมาใส่ใน body อี จี เลยเนี่ยทำเป็นไฟยาว ซึ่ง
อ๋อ
แน่นอนว่าไม่มีใครทำ ทำคนแรก
<laughs> นะเพราะ อี จี ไฟท้ายแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ใช่ แต่แรก ๆ ที่ทำมาโดนแซวนะ
ว่า
ว่าเป็นแบบเหมือน Audi ในยุค เก้าสิบ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนคนที่เขาไม่ได้เข้าใจว่า
อ๋อ
reference เราคือเราต้องการจะยก E เอฟ มาใส่อะไรประมาณนี้
อืมครับ
ซึ่งแล้วก็ไอ้เรื่องตรงเนี้ยคือเดิมทีอ่ะมันก็จะเป็นไอ้เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะ ทับทิม
อ่าแผ่นทับทิมแผ่นทับทิมยาวๆเลยเออทับทิมตรงนี้สีแดง
เฉยๆอ่าเฉยๆ ใช่ใช่ ใช่ อันนั้นก็จะเป็นเวอร์ชัน basic ที่ผมทำให้ลูกค้าอะไรเงี้ย
ๆครับ
แล้วก็อัปเกรดมามีเป็นฉลุลายโลโก้ Mozy อะไรเงี้ย แต่อันนี้จะพิเศษหน่อย อันนี้เป็นรถตัวเอง อันนี้จะมี
อืม
แอล อี ดี Matrix อยู่ ซึ่งเปิดขึ้นไฟได้
อืม ก็คือที่ผมพอจะทราบมาคือมันจูนเข้าแอปพลิเคชันเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือสามารถเขาซ่อมได้เป็นตัวอักษร
ใช่ เอายันเป็นภาพโลโก้ใส่เข้าไปได้เลยใช่ใช่
เป็น Mozy BoxZa Racing หรือว่าใส่เป็นโลโก้ก็ได้ด้วย
ใช่ใส่เป็นโลโก้ก็ได้ ใช่ครับ
อืมเจ้าครับ
แล้วก็ไอ้ส่วนของ diffuser ก็ออกแบบให้มันเข้ากับชุด part ไปให้มันดูมี aerodynamic เพิ่มอะไรเงี้ยครับ
อืม
ส่วนสปอยเลอร์นี่ก็ถ้าคนมองเผินๆก็จะบอกว่า feel Supra feel อะไรอย่างนี้ไป แต่ reference จริงๆ ก็จะมาจากเอ่อ อี เจ วัน Fast สีดำแต่อันนั้นอ่ะเขาจะเป็นวางกับฝาท้ายใช่ไหมมันจะมีขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ่าอ่า
แต่ว่าตรงนี้ก็จะรุงรังประมาณนี้แหละ
ครับ
ผมก็เอามา mix and match ให้มันเข้ากับท้ายแฮชแบ็กอะไรประมาณนี้ครับ
อืมนะก็ อี เจ วัน ก็คันใน The Fast ที่มุดใต้รถบรรทุก
ใช่ใช่ครับแต่อันนั้นเขาก็จะอาจจะมนกว่านี้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
แล้วก็ทีนี้ตอนออกแบบเนี่ยไม่ได้คิดหรอกว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่า คือเน้นเน้นเข้ากับ part อลังอลังไว้ก่อน พอออกมาปุ๊บสุดท้ายต้องมาใส่ขาค้ำ
ครับ
<laughs> มีลูกค้าบอกเลยนะว่าไม่ใส่ได้ไหม
อ่า
เพราะว่าในใน
เอาบางทีถ้าไม่ใส่แล้วมันแขว่งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใน render มันไม่มีไงตอนที่ทำเป็น
อืม
ทรี ดี ออกแบบอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
เออก็สรุปมันมันต้องใส่เพราะว่าด้วยความที่มันใหญ่แล้วมันมันออกมาข้างหลังเยอะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะ
ทีนี้ก็ยังไม่จบอีกรู้สึกแบบ
อ่ะจัดเลยจัดต่อเลย
มันยังไม่เต็มมันยังไม่เต็ม
อืม
ตอนแรกคิดไปถึงบานเกล็ดตัวนี้เลยนะครับแต่ทีนี้
ครับ
มันเดี๋ยวมันเยอะไป
อ่า
เลยมาเล่นตรงนี้แทนก็คือใช่ครับกระจกหูช้าง
อ๋อตรงหูช้าง
ที่ที่ปกติรถแข่งเขาก็จะใส่เป็นอะคริลิกทั้งบานเพื่อลดน้ำหนักใช่ไหมครับทีนี้อันนั้นผมก็มองว่ามันไม่ได้มีดีไซน์อะไร
ครับ ครับ อืม
เราก็เลยทำเป็น pure carbon ให้มันมีดีไซน์ตรงนี้ แล้วก็ลดอะคริลิกลงมาเหลือแค่นี้
อืม อืม
ก็ชิ้นนี้ก็ติดตั้งวุ่นวายหน่อยครับ ต้องยกกระจกเดิมออกแล้วก็เอานี้ใส่
อืม อืมนะ
นี่ก็เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งที่ภูมิใจเพราะว่าก็มีคนสั่งแยกไปเยอะอยู่ครับเพราะพวกนี้จะเป็น
อืม
part ที่ผมขายแยก
ครับ
ไม่ได้ขายเข้ากับชุด kit อะไรเงี้ยประมาณนั้นฝาท้ายก็ขายแยก
อืม ขายยากเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ แบบพวกรถ feel แบบแต่งแนว stance ล้อแบบอยากได้ไฟท้ายแปลกๆเขาก็จะชอบกันอะไรประมาณนี้
อืม อืมแล้วในส่วนของล้อล่ะครับ
อ่ะอันนี้ก็อีกอันหนึ่งครับที่เป็นทีเด็ดก็คือ ล้อเนี่ยช่วงนั้นอ่ะมันจะมีฮิตอยู่ช่วงหนึ่งพี่ที่เขาเอาล้อเดิมอ่ะมา custom เป็นสามชิ้นเคยเคยเห็นใช่ไหมพี่พวกอย่างไอ้อะไรนะ
อ่า เคยเห็นเห็น
Cefiro หรือตระกูล S Chassis ที่แบบเอาล้อเดิมมาแล้วก็ใส่หมุดใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เราผมมารู้จักกับพี่ภูมิที่เขาทำล้อแบรนด์ แซด แอล เอ็น อยู่แล้วก็คือ custom สามชิ้น
อืม ครับ
ผมก็เลยได้ได้ได้ในการออกแบบก็เลยเอาไอเดียฝาตบของ อี จี เนี่ยมาใส่เข้าไปตรงกลาง
อืม ฝาตบที่มันเป็น
ใช่ลายตรงเนี้ยมันจะเหมือนใช่ใช่ส่วนไอ้ตรงนี้เราก็เติมให้มันดูแบบ
ลายใบพัดใบพัดอ่ะอ่า
เขาเรียกว่าไงให้มันมีอะไรหน่อยไม่ใช่แบบ
อืม
แค่ฝาตบเฉยๆเพื่อให้มันเข้ากับชุด
อืม
part ด้วยอะไรเงี้ยก็ใส่ตัวกงจักรนี้เข้าไป
อืมนี่คันนี้ออฟเซ็ตเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อล้อจะเป็นกว้างกว้างแปดครับ ออฟเซ็ตลบอยู่ที่ประมาณสี่สิบ
แต่หน้าหลังไม่เท่ากันใช่ไหม
จริงๆอ่ะ ใช่ออฟเซ็ตหน้าหลังไม่เท่ากันครับแต่ว่ากว้างแปดเท่ากัน
อืมกว้างแปดเท่ากัน
ที่ผมให้มันกว้างแปดเพราะว่าผมอยากหายางที่แบบไม่ต้องไซส์ใหญ่มากอะไรเงี้ยในการใส่แต่จริงๆแล้วพอมาจัดทรงแล้วเอ่อคนจัดทรงให้นี่เขาก็อยากได้เก้าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
<laughs> มันมันจะจัดทรงง่ายกว่า
อืม อืม
ประมาณนั้นครับ
นะก็แล้วแต่อาจจะแล้วแต่ลูกค้าด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะมันเป็นล้อ
อ่าใช่
custom
ใช่เพราะว่าเห็นลูกหลายๆลูกค้าคุณหลายๆคนเห็นคันนี้เป็น reference เยอะ
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหม อืมในส่วนของนี่แหละภายในล่ะครับ
ภายในนี่ส่วนใหญ่ยังเป็น prototype อยู่ครับเพราะทำไม่ทันภายในก็จะมีเรื่องของ
ครับ อืม
แผงประตูที่จะเป็นอนาคตจะต้องมันจะต้องเป็น pure carbon ครับจริงๆแล้ว
อ๋ออุ้ยอันนี้เหมือนปอร์เช่นะ
อ่าเป็นเหมือนประตู lightweight อะไรประมาณนี้ใช่ครับ
อ่าอันนี้เชือกดึงนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ต้อง config อะเนี่ย
ใช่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 ครับตอนนี้ยังเป็น ทรี ดี Print อยู่เลยนะครับเนี่ย
<laughs> อ่า
ก็ออกมาแนวประมาณแบบว่ามีดีไซน์ของแผงประตูตัวนอกอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็น lightweight มีเชือกดึง
อืม อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือหลบ roll bar
ครับ
อ่า roll bar ในในกรณีที่แบบว่าเขาเอาชิดชิดไอตัว แผงไอตัวประตูหน่อยอะไรเงี้ยตรงนี้มันก็จะหลบได้ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ลูกเล่นอีกอันนึงก็ข้อก็เป็นเบาะแขนเดียวครับ
อ่า
อ่าตอนแรกก็ได้เบาะแขนเดียวมาตัวนึง
อืม
แล้วทีนี้ก็ แล้วผมก็มานั่งคิดแล้วเอ๊ะ อยากใส่ bucket seat อีกฝั่ง
ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำเองหรือเราจะไปหาของหาสปอนเซอร์ใส่หรือหาแบรนด์อื่นใส่แต่คิดไปคิดมา ผมว่ามาขนาดนี้แล้วต้องหาเอกลักษณ์อะไรใส่ไปหน่อยก็เลยสร้างเป็น bucket seat แขนเดี่ยวขึ้นมาเดี๋ยวต้องเดี๋ยวไปถ่ายฝั่งนู้นใช่ใช่ครับ
เราต้องไปดูฝั่งนู้น ขออ่านนะข้ามข้ามไปฝั่งนู้น
ภาย ภายภายในตัวนอกถ้าพูดถึง อี จี มันก็ต้องมีเบาะแขนเดี่ยวขึ้นมาอยู่แล้วโดยเฉพาะไอ้ไอ้เซตที่เป็นสีเหลืองอันนั้นโคตรแพงเลย
อ่าไอกระสอบเหลืองอ่ะเออโคตรแพงเลยโอ
อ่าใช่ใช่ครับ เดี๋ยวผมถ้อยให้นิดนึง
ได้ครับ
เนี่ยแต่แต่นี้ผมทำไว้มันเป็นไซส์ฝรั่ง
อืม
คือมันก็เลยดูสูงหน่อย
อืม
ถ้าคนตัวสูงหน้ามันจะหัวมันจะถึงหมอนพอดี
อันนี้มีจำหน่ายครับ
ยังเป็น prototype อยู่ครับใช่ใช่ครับ
โปรไทอยู่ใช่ไหมครับ อืมนะก็เป็นแขนเดียวเป็นคาร์บอนไฟเบอร์โอ้งานคุณสวยนะ
ใช่ครับ อันนี้ยังอันนี้อันนี้เป็นทรี
แล้ว อืม
ดี Print เลยนะครับเนี่ย prototype ใช่
ทรี ดี Print เลยใช่ไหมครับ
ทรี ดี Print แล้วก็ไปหุ้มคาร์บอนครับ
อืม อืม ทรี ดี Print จากก็คือเอานั้นเป็น
ซึ่ง
reference หรือเปล่า
จะ ก็คือผมเอาระหว่างอะไรนะ บ่อ bucket seat ของเทคโนคาร์
อ่าเทคโนครับ
อ่าใช่มามารวมดีไซน์กับแขนเดี่ยวเข้าไป
อืม
เราก็ออกแบบให้มันไม่ได้ไม่ได้เหมือนเขาละทีนี้เนี่ยมันไม่เหมือนตรงแขนเดี่ยวแน่ๆแต่รูปทรงอย่างนี้เราก็เพิ่มเหลี่ยมเข้าไปหน่อยเพราะเทคโนคาร์เขาจะค่อนข้างมนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็มาดูบางกว่านี้ด้วย
ใช่ใช่อันนี้มันหนาเพราะว่าไอ้นี่ด้วยครับพี่มันยังเป็นตัวต้นแบบ
ใช่ใช่ ต้นแบบเนาะเฮ้ยแต่มันก็โอเคนะผมว่า
ใช่ ใช่แต่โคตรหนักเลยครับเพราะว่ามันเป็น
เออ
ทรีดี
อืม
Print แล้วก็ไปหุ้มอยู่สุดท้ายก็คงจะพ้นไม่ได้ก็คือเรือนไมล์ที่ custom มาอันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลที่แบบว่าใช้จอ Android
เอออันนี้คือ for เฉพาะ อี จี เลยไหมฮะ
เออจริงๆจะ custom เป็นรุ่นอะไรก็ได้ครับ
อ๋อเป็น
แต่ทีนี้อันนี้
Universal
ใช่อันนี้มันเป็นของโปรเจกต์คันนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนคลิปเขาเรียกนะ
อ๋อ ครับ
intro ใช่ปะหรือ
ใช่ใช่อ่าลองสตาร์ทดูโอเค
อ่าประมาณ
นี
นี่ก็จะเป็น
่โอ้โห
วิดีโอ render
ครับ
อ่าครับแล้วก็มาถึงหน้านี้ก็อันนี้จริงๆเราจะออกแบบยังไงก็ได้
ครับ
อันนี้เดี๋ยวอาจจะมีการอัปเดตเพิ่มให้มันดูล้ำกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ ใช้เวลาทำไปสามวันก็เลยออกมาท่านี้ก่อน
แล้วมันสามารถ custom ได้ไหมผมอยากสมมติว่าผมอยากเป็นโลโก้ BoxZa Racing
ครับ
ได้เหมือนกัน
ได้หมดเลยครับได้หมดเลย
ได้หมดเลยเนาะ
ใช่ก็เป็นเหมือนเราก็เหมือนทำวิดีโอไอตัว
ได้
boost up ไอตัว intro เนี้ยขึ้นมาแล้วก็มาใส่ก่อนที่มันจะเข้าเป็นหน้าจอ
อืม
ส่วนหน้าจอเราจะเอาเป็นแบบ FuelTech Haltech อะไรพวกนี้ได้หมดหมายถึงว่าเราจะทำทรงแบบนั้นก็ได้ในในเรื่องของธีม
ได้หมด อืม อืม
ตัวเลขอะไรพวกนี้ครับ
นะนะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีนะ
ใช่
นะนะโอ้สุดยอดนะหัวเกียร์ล่ะ
หัวเกียร์ก็อันนี้เป็นสปอนเซอร์หมดเลยครับที่เหลือก็จะมีสปอนเซอร์จาก
ครับ
Hybrid Racing ซึ่งเป็นไอตัวของเครื่องบล็อก
อืม
D Series
ครับ
ครับแล้วก็จะมีพวงมาลัยพวงมาลัยตัวนี้ก็ผมว่าเนี่ยผมเห็นผมก็ชอบเลยนะ
อ่า อืม
แต่ก็มันจริงๆอ่ะผมอยากให้มันมีไอ้นี่ด้วยพวกฟังก์ชันที่เป็นปุ่มอะไรเงี้
อ่าอ่าอ่าแบบแบบว่าอ่าเด็กไอ้รถรุ่นใหม่อ่ะ
ยแต่ว่า อันนี้สปอนเซอร์ส่งมาให้ครับแล้วก็ไอ้ของนะมันขาดตลาดเลยยังไม่ได้มาจริงๆมันจะต้องมีมาด้วยไอ้ใช่ใช่ใช่
อ่า อ่า อ๋อ เดี๋ยวมาใช่ไหม เดี๋ยวมาใช่ไหมครับอืม
เนี่ยถ้าผมชอบตรงเนี้ยมันอ่ะแป้นแต่แล้วก็มีเป็นโลโก้
เออ เออเห็ดแดงเห็ดแดง
H ใช่แล้วมันซ่อนน็อตด้วยตัวเนี้ย
อืมเท่เท่เท่
มัน clean ดีครับ
คลีนดีครับสวยสวยสวย
ใช่ ของ Triple Seven จากอเมริกา
โอเคคันนี้ก็เป็น Assumption เนาะ
อ่าใช่ครับอันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ได้
อันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์เหมือนกัน
ครับ
คันนี้ ที่ทำเองก็หมดเยอะแล้ว
<laughs> นะต้องมีสปอนเซอร์มาช่วยบ้าง
ต้อง มีสปอนเซอร์ช่วยบ้างคือด้วยความที่ผมเปิด
เออ
เปิดตัววิดีโอ render ไปหลายปีแล้วครับแล้ว คนดูสิบล้านวิวอะไรพวกเนี้ยสปอนเซอร์เขาก็เตรียม support ตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วครับนี่ก็จะเป็นของแบรนด์ Air Out จากอังกฤษครับ
เออ อ่า อืม สุดยอด ครับ อืมนะ
มาพร้อมพวก strut ครบเซตไปเลยเลยครับหมายถึงว่าไม่ต้องมาใส่กับ
อืมอืม
strut หรืออะไรเงี้ยคือเขามาให้ครบเซตเลย
อืมอันนี้คุณติดตั้งเองเลยไหมฮะ
เพื่อนติดตั้งให้ครับ Skelly Stand
โอเค feeling การขับขี่ล่ะสำหรับคันนี้มันเป็นยังไงบ้างเชื่อว่าหลายคนอยากรู้
อืมผมผมว่าด้วยด้วยความที่เมื่อก่อนอ่ะผมก็ไม่เคยขับรถถุงลมนะ
อืม
แล้วก็มาขับคันแรกก็จะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์
ครับ
ซึ่งคันนั้นอ่ะด้วยด้วยความที่น้ำหนักรถมันเยอะแล้วก็ฐานล้อมันกว้างกว่าอันนั้นอ่ะขับขับดีเลยส่วนคันนี้ผมว่าก็ถือว่า ดีแต่อาจจะไม่ได้ดีมากด้วยผมยังไม่รู้นะมันอาจจะต้องเซตเพิ่มกว่านี้ด้วยความที่รถมันเบาอ่ะ
ครับ
ผมก็ยังรู้สึกแบบไอ้นี่อยู่
อ่ายังมี
ใช่ยังมีแบบกังวลนิดหน่อยอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวต้องต้องลองเดี๋ยวลองลองเซตกันอีกทีครับ
กังวลนิดหน่อยเนาะ และเชื่อว่าหลายคนอยากรู้อ่ะนะครับว่าโอเคเห็นชุด part แบบนี้อลังการมันมันมันใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างครับมันสามารถใช้งานได้จริงไหมขับเล่นได้ไหม
เดี๋ยว ถ้าไม่ผมพูดตรงๆนะรถ wide body ทุกคัน
อ่า
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นออกแบบยังไง ถ้าเขาออกแบบแบบพวก
อืม
feel ดับเบิลยู อาร์ ซี อะไรพวกเนี้ยพวกนั้นมันไม่ต้องใส่ถุงลมมันก็วิ่งได้ เพราะมันจะไม่ได้เตี้ยมากใช่ไหม
ครับ อืมอืม
แต่ผมจะไปในแนวแบบจอดกองสวย
อืม
ซึ่งถ้าคุณไม่ใส่ถุงลมไม่ work แน่นอนครับคือใช้งานไม่ได้ถ้าไม่มีถุงลมนะ
อ่า
เพราะว่าพอไม่มีถุงลมมันก็ต้องเซตต้องต้องเอาให้เซตให้เตี้ยให้หล่อเข้าไว้ใช่ไหม
อืม เออก็ปรับ strut กันสุดเกลียวอ่ะเออ
แล้ว ใช่แล้วทีนี้มันก็จะใช้งานลำบากแล้วเพราะฉะนั้นพอมีถุงลมมันก็ช่วยได้เยอะ
อืม อืมก็ใครที่มีคันนี้ reference เนาะหรือว่าก็ใส่ถุงลมเถอะ
ใช่ใช่ครับ
นะมันจะได้ผมผมผมเป็นผมผมก็ใส่เพราะว่าอะไรรู้ว่า part สวยๆแม่งก็แบบอาจจะแหกอาจจะนู่นนี่นั่นอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เออยกสูงขึ้นมาขับสะดวกกว่าจะเลือกหน้าอะไรก็ไม่ต้องห่วง
ใช่ ใช่ครับ แต่จริงๆของผมอะยกสุดก็ยังไม่ไม่ไม่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รถใช้งานนะ เพราะว่าด้วยความที่เวลาผมอะเลือกล้อเล็ก
อ่า
ถ้าใส่ล้อ
อ่า
สิบเจ็ด มันจะดีกว่านี้ผมเลือกล้อ
ครับ
สิบหก มา
อืม
พอพอจะจอดกองให้มันคือด้วยความที่จัด fitment ให้มันแบบจอดจมมิดอะ
ครับ
มันก็เลยแปลว่าต้องขัน strut สุดเลย
อ่า
มันก็เลยพอยกสุดมันก็เลยไม่ได้สูงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะเพราะว่าเรามารถโชว์รถโชว์
อ่าใช่ใช่
นะก็นะก็งานอีเวนต์รถซิ่งต่างๆก็แข่งคันนี้แล้วแหละ
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วสำหรับเครื่องยนต์ล่ะคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
เครื่องยนต์คันนี้ด้วยความที่เราใส่เต็มไปกับ body ไปหมดแล้ว
อ่า
<laughs> เครื่องยนต์ยังเป็น D Series อยู่ครับ แต่ก็จะมีสปอนเซอร์จากป๊อปกระดาษเขาเซ็ตเทอร์โบมาให้
ครับ ได้ได้ชมได้ไหมชมได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเค
อาจจะไม่ได้ เนียนอะไรมากครับ เพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาชม
เพราะว่า เวลาเวลาในการสร้างคือเราทุ่มไปกับ
เครื่องยนต์จริงๆคันนี้กัน
body อยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมประคองไว้ให้
ใช่ครับ สกปรกนิดนึง
ได้คันนี้ก็เป็นเครื่องแคมเดี่ยวนะโอ้โหเดี๋ยวนี้ก็เนียนแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
เออเครื่องแคมเดี่ยวนะครับก็มีเซตเทอร์โบนะคันนี้ยิงไฟ
อ่าใช่ครับ
ยิงไหม
คือผมผมอะทำไว้ให้มันถอดตรงนี้ได้
อืม ครับ
เวลาไปงานคือเราไม่อยากมาขับบนถนนรบกวนชาวบ้านอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
เออ
ก็คือแบบพอไปงานก็ถอดเป็นชุด kit ครับ แล้วผมก็สับกล่องเลย
อ๋อ เหรออ๋อมันถอดชุดคิดได้อ๋อเป็นชุดคิดเลยเหรอ
ใช่มีมีกล่อง ผมใช่ครับ คือผมมีชุด kit ไว้ก็คือมีท่อกับกล่อง
เออ ครับ
อย่างละหนึ่ง
อ่า
มันก็จะถอดน็อตตรงนี้แล้วก็ไอ้ท่อตัวเนี้ยมันจะดึงออกเอาไปเก็บได้แล้วก็เอาท่อที่ขึ้นฝากระโปรงมาใส่
เออ อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็สับกล่องไปเปลี่ยน map ไป
อืมอืมนะแล้วก็ถอดกล่องสับเปลี่ยนแมปเลยโอ
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับจริงๆเขาก็จะถอดอะไรนะ
้อ่า
เปลี่ยน ROM ใช่ไหมแต่มันแกะยากไงเราเอาสับกล่องเลยมีกล่องสองใบ
อ่าอ่า อ่า กล่องสะดวกกว่าลองไม่สะดวกหรอก
ใช่ใช่ใช่
เออชุด Happy Meal ใช่ไหมอ๋อ
ชุด Happy Meal ใช่ เอาไว้เอาไว้ไว้ในงานโดยเฉพาะ
เออเออยิงฝาโปร่งนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีการโชว์นิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่แต่ก็เป็นพื้นที่ที่เขาได้รับอนุญาตแล้วนะ
ใช่ใช่ครับใช่
เออ นะก็เป็นสีสันสีสันอ่ะทีนี้มาถามเรื่องราคาบ้างครับหมอสำหรับ
ครับผม
ใครที่มีคันนี้เป็น reference หรือว่าชื่นชอบ
อ่าฮะ ครับ
มีอี จี อยู่ที่บ้าน
ครับ
ยังไงบ้าง
เอ่อคือคนคือคนอ่ะเวลามาถามเขาก็จะถามชุด body kit ก่อนเนาะซึ่งซึ่ง body kit เนี่ยของผมมันจะแบ่งออกเป็นมันมันคือถ้าเอาแค่ full body kit ไม่รวม option option ของผมก็คือจะมีไอ้กระจกหูช้างกับฝาท้ายไฟยาว เพราะจริงๆถ้าถ้าเป็นไฟไฟท้ายปกติถามว่าใส่กับ body เอ้ยใส่กับชุด kit นี้ได้ไหมมันก็ได้อยู่แล้วก็คือก็เป็นเวอร์ชั่นไฟท้ายเดิมใช่ไหมอันนั้นจะอยู่ประมาณแสนเก้า
อืม
ทีนี้พอถ้าอัปเกรดไปถึงเรื่องไฟท้ายกระจกหูช้างก็จะประมาณสองแสนห้า
ครับ
อันนี้คือคำถามทั่วไปที่คนมาถาม แต่ก็จะมีคนที่ชอบถามว่า
เออ
แล้วถ้าเอาให้มันออกมาแบบนี้เลยล่ะ
อ่าอ่าอ่า
เอาละทีเนี้ยจริงๆไม่อยากตอบนะเดี๋ยวเมียรู้ไง คือเราก็ต้องมานั่งบวกไงปุ๊บปุ๊บแล้วก็คำนวณออกมาแล้วก็บอกเขาไปก็
<laughs>
ถ้าคันนี้เลยก็ประมาณล้านหนึ่งตอนนี้ <laughs> นี่ขนาดยังไม่ได้ไปลงเครื่อง K เทอร์โบเทอร์โบนะ
อืมอืม
นั่นแหละครับ
นะ
เพราะตอนนี้มันก็จะขาดแค่ในเรื่องของนั่นแหละเครื่องยนต์ ถ้าเราจะ
ครับ
up ขึ้นไปอีกให้มันสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะภูมิใจกับคันนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้ภูมิใจมากครับ เพราะว่าคันนี้นั่งออกแบบกับน้องที่เขียนแบบด้วยกันมาตั้งแต่เริ่ม Mozy มาประมาณปีหนึ่งก็เริ่มโปรเจกต์ก็คือมันคิดเรื่องของดีไซน์เนี่ยมาเรื่อยๆครับคันนี้ออกแบบกันเกือบปี เพื่อที่จะแบบว่าให้มัน
อืม
complete ทุกจุดรู้สึกแบบเวลาใครมองจุดไหนอะไรเงี้ยให้มันมี detail ทุกจุด ก็เพราะฉะนั้นภูมิใจมากเมื่อมันเสร็จออกมาตอนนี้ครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนปล่อย render ไปคนก็ให้ความสนใจทั้งพูดว่าทั้งโลกก็เลยก็แล้วกันครับเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าผมก็จะเป็นต่างประเทศหมดอยู่แล้ว
นะ
ใช่
เนี่ยเผื่อใครไม่รู้ลูกค้าเขาต่างประเทศนะ
ใช่ครับใช่
นะวันๆนี่คือ Google Translate กันทั้งวันนะ
ใช่ครับใช่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สบายแล้วมี Chat จี พี ทีมีแบบอ่าเขาจะแปลเข้าใจง่ายกว่า
อ่า ChatGPT
เมื่อก่อนนี้แค่
อ่า
Google โอ้โห
เออ
แปลมั่วลุงตุงนางหมด <laughs> กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง
แล้ว ลามก็ไปถึงอาหลงอาหรับเลยป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
มียันแอฟริกาครับแล้วใช่ใช่มีแอฟริกาด้วย
อืม แอฟริกา
แต่นะเขาเขาจัดการเรื่องขนส่งเอง
โอ้
เพราะว่าถ้าทางถ้าให้ส่งไปก็ค่อนข้างจะยากอยู่ครับ
เออ
ไม่รู้ ดี เอช แอล รับไหมหรืออะไรยังไงพวกนี้ใช่ครับ
นะนะนี่นะผลงานคนไทยนะเชื่อว่าไม่ใช่แค่มอสภูมิใจผมว่าสำหรับคนที่ชอบรถก็ภูมิใจคือมันเป็นผลงานของคนไทยจริงๆนะมันออกมาจากมันสมองมันออกมาจากเนี่ยแหละด้วยฝีมือต่างๆการคิดค้นนะครับ
อ่าใช่ครับใช่ ใช่
จนได้มันเป็นแบบนี้นะแล้วก็โหแม่งโด่งดังไปทั่วโลกอ่ะ
ใช่ใช่
เออนะคืออย่างญี่ปุ่นเขามีนาไกใช่ป่ะ
อ่าโอ้ยอย่าอย่าถึงขนาดนั้นเลยครับ
อ่าบ้านเราก็มีโมซี่เหมือนกัน
อีกสักสิบปีก่อนแล้วกัน
สิบปีนะ ได้เห็นมอสจิบน้ำมะพร้าวอ่ะ
<laughs> ให้ให้แก่ก่อนให้แก่ก่อน
ให้แก่ก่อนให้แก่วันนี้ก่อน
จะได้เป็นตำนานกับเขาบ้างตอนนี้เรายังเด็กเด็กหัดเดินอยู่อะไร
ครับ แล้วนอกจาก body อี จี ล่ะมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ที่ที่เป็นแบบ full body kit ก็จะมีมีเป็น
อ่า
เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ มีเอ่อมี Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่
ครับ
มี Volk Golf เอ็ม เค สาม แต่พวกนั้นก็จะเป็น collab ซะส่วนใหญ่ครับ ก็คือดีไซเนอร์ต่างประเทศ แล้วก็ Mozy คนไทยบ้านเราเอามาทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับถือว่าเยี่ยมมากๆนะอ่ะสุดท้ายก่อนจากไปครับมอสฝากช่องทางติดตามนิดนึงครับสำหรับโมซี่
อ่าช่องทางติดตามก็จะมี หลักๆเลยก็จะเป็นเพจนะครับ M O Z Y ค้นหาไม่เจอก็เติมคำว่า garage ลงไปด้วย มันก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ที่หาง่ายกว่า ส่วน ไอ จี ก็ M O Z Y underscore สาม D custom ครับผม ส่วนทางอื่นก็เดี๋ยวไปกดเอาไว้ตรง Linktree ก็ได้ มีหมด
เออ
<laughs> พวกเว็บไซต์ YouTube TikTok อะไรประมาณนี้ครับ
นะแล้วก็บอกว่ามีการเดี๋ยวมีการอัปเดตเรื่อยๆด้วย เพราะว่ามีทีมงานมาเพิ่ม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีน้องตากล้องเข้ามาช่วยแล้ว
เออ
ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมี อี พี ที่เวลาเราทำโปรเจกต์ เพราะตอนนี้เริ่มมีคนไทยเข้ามาแล้ว คนไทยเริ่มรู้จัก นี่นี่วันนี้ก็ต้องขอบคุณ BoxZa ด้วย เดี๋ยวคนไทยน่าจะรู้จัก Mozy เพิ่มขึ้น
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณ
ครับ
Mozy ด้วยนะฮะโอเค ทีนี้มาดูช่องทางติดตามของเราบ้างนะครับสำหรับ BoxZa Racing นะ ติดตามได้ทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok นะ Mozy มี TikTok ไหมฮะ
มีครับ มีครับ มีครับ
อ่านะ TikTok เนี่ยอันนี้สำคัญต้องมีนะ
ชื่อชื่อ ชื่อเดียวกับ ไอ จี ใช่ครับ
โอเคสำหรับ episode นี้เตอร์และมอสต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน
ได้ครับ
episode หน้าบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่คันนี้
ครับ
ยังมีทีเด็ดอีกคันซ่อนอยู่
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะเดี๋ยวนี้บอกมอสไปแล้ว ขออนุญาตไปแล้วเรียบร้อย
จัดไปครับพี่
จัดไปครับผม แต่สำหรับ อี พี นี้เตอร์และมอสต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ